สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะไอก็จะมาชวนทุกคนทานข้าวเย็นค่ะวันนี้ไอนำเสนอนะคะก็จะมีแกงเห็ดรวมมิตรนะคะไข่เจียวแหนมแล้วก็มีตำถั่วค่ะไอทานกับข้าวสวยนะคะวันนี้
ทุกคนสวัสดี นานมากแล้วที่ไอไม่ได้มาทำคลิปกินข้าวนะทุกคนนะ วันนี้จะบอกว่าไออะไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดแต่ว่าไปถึงป่าเห็ดก็สายนะคะเพราะว่า เออก็รอพี่ขุนนั่นแหละเนาะแกก็มีรูทีนของแกตอนเช้ากว่าแกจะเสร็จออกจากบ้านก็ น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบโมงทุกคนไปถึงป่าก็ เอ่อประมาณพี่ขุนบอกว่าประมาณสิบโมงสี่สิบห้าไปถึงป่านะคะ ก็จะจัดแจงของเนาะแล้วก็เดินเข้าป่าไปน่าจะได้เริ่มเก็บเห็ดนะราวๆสิบเอ็ดโมงทุกคน แล้วก็ พากันออกมากินข้าวนะคะคือห่อข้าวไปด้วยพี่ขุนก็ วันนี้กินง่ายๆหน่อยนะคะไอ้ทอดเนื้อไปเนาะเพื่อนเพื่อนก็กินกับไอ้นั่นแหละกินข้าวเหนียวกับทอดเนื้อนะคะ อืมตำถั่วเผ็ด ใส่พริกสี่ห้าเม็ด ก็พอหลังจากที่อิ่มข้าวนะคะ พี่ขุนดูนาฬิกาบอกว่าตอนนี้บ่ายโมงห้านาทีทานข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จ ไอ้ก็เลยบอกว่าอืม มันยังไม่ค่อย เพิ่งจะบ่ายโมงเองขออนุญาตแบบเดินเข้าไปดูป่าเห็ดได้ไหมแบบมันจะมีบางโซนที่แบบไอ้ไม่เคยเดินเข้าไปเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละได้ได้เห็ดมาอีกประมาณ น่าจะประมาณเกือบลิตรหนึ่งอะทุกคน แต่ก็เดินเข้าไปไกลอยู่ อืม ต้องกินแบบนี้มันจะได้ว้าวาบทุกคน วันนี้ ห่อข้าวเหนียวไปป่าก็เลยไม่มีข้าวเหนียวเหลือ <laughs> ตอนเย็น พอดีข้าวสวยหุงไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ส้อมมันส้อมเล็กๆ <laughs> ส้อมเอาไว้กินขนม ไข่เจียวแหนม มีน้องคนนึงถามบอก พี่ใหญ่เก็บเห็ดก็ได้เยอะอยู่พี่ใหญ่ขายไหมบอกได้แบ่งขายหรือเปล่าก็แบบไม่เคยได้ขายเลยนะปีนี้ยังไม่ได้ขายเห็ดเลยแล้วก็ไม่ได้คิดจะขายด้วยจ้ะ ไข่เจียวแหนมใส่ ใส่โหระพาแล้วก็ หอมหัวใหญ่ อืม อืม อร่อยทุกคน หิวข้าว ส่วนแกงเห็ดเนี้ย แกงไว้ว่าสามวันแล้วยังไม่หมดเลย พอดีไอ้แกงแบบ ใส่ปลาร้าด้วยพี่ขุนก็เลยไม่กินด้วยนะคะ อืม อุ่นไว้ทุกวันวันละสามรอบ เอ้ย วันละสองรอบ เช้ากับเย็น วันนี้วันที่สาม รสชาติชักจะเริ่มเค็มแล้วทุกคน <laughs> ตอนแรกๆมันมันก็จะรสชาติพอดีพอดีเนาะ ใส่ฟักทองลงไปด้วยมันก็จะออกหวานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เริ่มเค็มละ เดี๋ยวอิ่มข้าวอาจจะไปทำคลิปเก็บเห็ดของวันนี้นะคะ พอดีไอหายไปหลายวันไอก็เลยจะทำคลิปกินข้าวเนี้ยส่งขึ้นไปก่อน เผื่อใครอยากเข้ามาทักทายไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาทุกคน ลืม ไอมีเจ้า อันเนี้ย มาละ ซื้อมาละมาจากร้านไทยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ เราจะต้องกินกับ อืมตำถั่ว ส่วนถั่วเนี่ยซื้อมาจากตลาดนัด ตลาดสดที่เมืองที่คุณย่าอยู่นะคะ เพราะวันพุธไปเยี่ยมคุณย่ามาใช่ไหมคะ ไปหาคุณปู่คุณย่า มันเป็นยาทุกคนต้องกิน ตำถั่วมันต้องกินกับพวกปิ้งปลาเนาะทุกคนเนาะ ปลาเผาเกลือ ใช่ไหม พี่ขุนยังไม่หิวนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเลย กลับมาถึงบ้าน บ่ายสาม เพราะว่าพี่ขุนน่ะ เขาแวะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไอก็มาถึงบ้านก็อาบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ซักเสื้อผ้า อืม แล้วก็เอนหลังค่ะ คือปวดหลังเพราะว่าวันนี้เดินไกลแล้วก็ขึ้นเขาด้วยนะคะ ขึ้นเขา แล้วแบบ เออ ทุกคนปีนี้แก่แล้วอะ เดินป่าออกมาปวดหลังทุกคนเลย อืม ไอเก็บผักรวมกันในถุงนะ มันมีผักแพรว ติดมาด้วย ผักแพรวที่เอามาจากบ้านพี่ฝนค่ะ ไอแช่ แช่น้ำไว้ อยู่ในโถ พยายามกินนะแบบ กินสดๆ กินแกล้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำเอาใส่ลาบ เมื่อวานทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็ กินแก้มค่ะทุกคน อืม ปานนั้นก็ยังไม่หมด พี่ฝนให้เยอะ อืม เผ็ด ทุกคน เผ็ดเผ็ดเผ็ด ตำถั่วก็เผ็ดแกงเห็ดก็ร้อน ข้าวก็ร้อนไข่เจียวก็ ไข่เจียวก็เริ่มอุ่นๆแล้ว <laughs> น้ำมูกมาละ เดี๋ยวนะ ทานแบบนี้นะคะกินแบบนี้ ขับถ่ายที่ดีทุกคนตอนเช้า เห็ดที่แกงมันมีเห็ด เห็ดเหลืองเห็ดดำ เห็ดหนังไก่ ไม่ต้องซดน้ำทุกคน กินเห็ดกินฟักทอง ตอนนี้อยากกินข้าวทอดยำแหนมมากเลย มากๆ พี่คุณ
Ja.
แอด
Är det gott?
พี่คุณเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จ อร่อย มีแฮม <laughs> ตำถั่วตำถั่วแซ่บๆจ้ะ นัว ทุกคน ตอนนี้ไอใช้ปลาร้าจ่าวิรัต ทำส้มตำอร่อย มันจะนัวๆต้วงๆ ผักบุ้งซื้อกับคุณป้าคนไทยนะคะ ตอนแรกว่าจะลวกนะเออไอบอกกินสดนี่แหละ <laughs> วันนี้ กาแฟไม่ถึง ไอถือกาแฟไปป่า แต่มัน เหมือนชงจืดไปหน่อยอะทุกคน เออ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกง่วงๆแต่มันหกโมงแล้วไง จะกินดีไหม ดื่มกาแฟสักแก้วแล้วก็ไปนั่งทำความสะอาดเห็ดเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยังหยุดอยู่หยุดอยู่หนึ่งวันนะคะ ไอไปทำงานวันจันทร์ คือ วันนี้ได้เห็ดเยอะมาก เราจะขึ้นรูปให้ดูนะ ส่วนคลิปเก็บเห็ดก็หลังจากคลิปนี้นะคะไอจะพยายาม ทำให้เสร็จ นะคะ เดี๋ยวไอขออนุญาต ไป จัดการอาหารของไอ อย่างน้อยๆอาจจะกินตำถั่วให้หมดนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ก็มันจะเซ็ง เอาละค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ไอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไอจะทานตำถั่วให้หมดนะคะ ส่วนไข่เจียว คือไข่สามฟองแล้วก็แหนมอีกครึ่งหนึ่งครึ่งท่อนนะคะครึ่งท่อนยาวๆอ่ะมันมันก็เยอะเนาะแกงเห็ดหมดแล้วนะคะ ไอกินหมดเลยนะคะ เพราะว่าเสียดายเพราะว่าเวลาไปเก็บเราเหนื่อยไงไม่ไม่อยากให้เสียของนะคะ โอเคทุกคนจ๋าเผ็ดได้ที่ตอนนี้ก็ ความเผ็ดเข้าเส้นแล้วก็เริ่มมีแรงจวดๆจ้าดๆแล้ว ไอขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์เข้ามาแบบ รับชมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบฝากความคิดถึงมาบางคนก็แบบคือในในคลิปที่ผ่านๆมามีมีมีเอ่อ มีหลายคนอยู่นะที่มาเขียนประมาณว่าติดตามอยู่นะ ขอขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะเนาะที่แสดงตัวตนแล้วก็เขียนคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยก็ทำให้ไอได้ได้ได้แบบได้อ่านชื่อไออ่านชื่อในโปรไฟล์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคอมเมนต์แรกๆ หรือสองครั้งอะไรเงี้ยไออาจจะไม่จำนะคะ แต่ว่าถ้ามาเขียนคอมเมนต์บ่อยๆ โดยส่วนใหญ่แล้วไอก็จะจำนะคะจำคนเก่าๆที่เคยแบบ แวะเวียนมาหามาส่งกำลังใจให้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากจริงมันเหมือนแบบเป็นมิตรภาพที่ เราไม่เคยเห็นหน้านะ แต่แบบเราจำได้เราจำการเขียนของคนคนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็ทำให้เราจินตนาการบุคลิกภาพของคนนั้นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไปแล้วเนาะเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆก็หาที่ลงไม่ได้ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย